ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ส่วนใหญ่เป็นจีนอะไรไม่รู้จีนแต้จิ๋ว
แต้จิ๋วกวางตุ้งไหหลำ
ผมไหหลำ ทางพืชพลังงานได้ไหมครับ ไม่ได้ เขาจะทำให้เป็นศูนย์กลางวัฒนธรรมไทยจีนได้ไหมครับ ไม่ได้ เขาจะทำให้เป็นศูนย์กลางคมนาคมอย่างที่ผมฝันไหมเป็นไปไม่ได้ครับ ต่อไปนี้เราต้องปลดล็อกท้องถิ่น เราเป็นรัฐบาลเมื่อไหร่ทำประชามติปลดล็อกกระจายอำนาจทันทีครับ ให้พี่น้องชาวนครสวรรค์สามารถเลือกคนใกล้ตัวเข้ามาแก้ไขปัญหา ให้กับพี่น้องชาวนครสวรรค์ได้ อันนี้คือเรื่องการเมืองดี เอาทหารออกจากการเมืองปิดสวิตช์3ปอปิดสวิตช์3ปอได้เมื่อไหร่เอาพรรคร่วมฝ่ายค้านรัฐบาลเป็นฝ่ายค้านเป็นฝ่ายรัฐบาลไม่ต้องให้ถึงมือสวด้วย พรรคทหารจำแลงอย่างพรรคพลังประชารัฐอย่างพรรครวมใจสร้างชาติพรรคก้าวไกลไม่มีวันร่วมรัฐบาลด้วยแน่นอนครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ แก้การเมืองได้เมื่อไหร่ เรามาแก้เรื่องปากท้องกัน รัฐสวัสดิการอย่างที่ผมพูด เศรษฐกิจไทยต่อไปนี้ต้องโตไหมต้องโต แต่โตด้วยต้องลดความเหลื่อมล้ำไปด้วย ถ้าโตอย่างเดียว แต่ความเหลื่อมล้ำเพิ่ม เหมือนอย่าง40 ปีที่ผ่านมาจะมีประโยชน์อะไรอย่างลูกหลานเรา พูดเรื่องเศรษฐกิจหน่อยพูดเรื่องปากท้องหน่อยเขาบอกว่าพรรคนี้พูดแต่เรื่องการเมืองไม่ยอมพูดเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจสีเขียวที่ผมพูด นครสวรรค์มีบริษัทไบโอพลาสติกที่ทันสมัยที่สุดอยู่ที่นครสวรรค์ บริษัทนั้นชื่อบริษัท Nature Works บริษัท Nature Works เป็นบริษัทในเครือของปตท.ไม่ผิดอะไร ก็เป็นบริษัททุนใหญ่ของประเทศไทยที่อยู่เป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยแล้วก็มีอุตสาหกรรมใหม่ๆที่เป็น อนาคตของประเทศอยู่เยอะพอสมควรอยู่ในอุตสาหกรรม EV อยู่ในอุตสาหกรรมพืชพลังงานอยู่ในอุตสาหกรรมปิโตรเคมี คำถามของผมที่มีต่อพี่น้องชาวนครสวรรค์ก็คือปตท.รอดแล้วประชาชนจะรอดด้วยหรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามที่สำคัญมากสำหรับเรื่องของปากท้องเรื่องของเศรษฐกิจมีรัฐสวัสดิการลดความเหลื่อมล้ำก็จริงแต่ในขณะเดียวกันเวลาเรามีเศรษฐกิจใหม่ๆที่จะเอาคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมยานยนต์ก็ดี อยู่ในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ก็ดีอุตสาหกรรมท่องเที่ยวก็ดีที่เป็นยาแก้ปวดของเศรษฐกิจไทยมานานจะพาพวกเขาไปอยู่ที่ไหน ถ้านครสวรรค์เหมาะกับเศรษฐกิจสีเขียว ในการเป็นการทำเกษตรกรรมที่สู้กับภาวะโลกร้อน ก็ต้องให้ SME ให้ผู้ประกอบการรายย่อยในนครสวรรค์มีโอกาสเหมือนอย่างที่ปตท.ทำกับ Nature Works ด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้คือเรื่องของปากท้องดีแล้วก็เป็นเรื่องของมีอนาคต ถ้าเราสามารถที่จะทำให้การเมืองดี ปากท้องดี มีอนาคตนครสวรรค์จะไม่เหมือนเดิมครับ เราสามารถที่จะเอาทหารออกจากการเมือง เราสามารถที่จะกระจายอำนาจ เราสามารถที่จะทลายทุนผูกขาด สามสิ่งเท่านั้นครับ ที่เป็นโอกาสทางรอดของประเทศไทย และก็เป็นโอกาสทางรอดของนครสวรรค์ ไม่มีทางอื่น ประเทศไทยจะกระจุกไม่กระจาย ให้ร่ำรวยกันอยู่แค่ไม่กี่ตระกูลเป็นไปได้เหรอครับ เราจะให้กรุงเทพมหานครเป็นคนตัดสินใจว่าใครควรที่จะบริหารนครสวรรค์ต่อไป เป็นไปได้เหรอครับ เราจะให้ทหารที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับเศรษฐกิจ เราจะให้ทหารที่ไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับบริหารสาธารณสุข เราจะทหารที่ไม่รู้เรื่องอะไรกับเศรษฐกิจดิจิตอลมาบริหารประเทศไทยต่อไปได้จริงเหรอครับ
พรรคก้าวไกลไปได้แน่นอนเลยครับ เลือกพรรคก้าวไกลขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ออยนลิชานะคะเขต 4 ค่ะ เขต 4 ก็จะเป็นหนองบัวนะคะท่าตะโกแล้วก็ไผ่สาลี แต่ไผ่สาลีออยไม่ขอแบ่งเขตเนาะเพราะว่าเราจะทำงานร่วมกับเขต 5 เราจะดำเนินไปด้วยกันนะคะ อยากให้รู้ว่าผู้หญิงคนนี้แกร่งไม่แพ้ผู้ชายค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมแซนอิสราพรดวงอุปะว่าที่ผู้สมัครพรรคก้าวไกลเขต 5 นะครับ ก็ของเราจริงๆแล้วว่า6เขตเนี่ยเราทำงานร่วมกันเลยครับ เรารับรองว่าพี่น้องประชาชนได้เห็นหน้าพวกเรากันแน่นอนครับ แล้วก็เราจะทำงานกันอย่างเต็มที่ครับ ขอบคุณนะครับ
เขตสุดท้ายครับ เขต 6 ผมร้อยตำรวจโทธรัตนชัยเสนคามนะครับ มีรัดยาวแม่วงคุ้มตะบงแม่เปิลนะครับ เรายืนหยัดชัดเจนที่จะเคียงข้างพี่น้องประชาชน ความเท่าเทียมนั้นเป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องการ นโยบายหลายๆนโยบายของพรรคก้าวไกลตอบโจทย์พี่น้องได้ รอเพียงเสียงตอบรับจากพี่น้อง ถ้าคิดว่านโยบายของพรรคก้าวไกลนั้นเป็นประโยชน์และตอบโจทย์ได้ โปรดให้โอกาสพวกเราทั้ง 6 คน 6 เขตนครสวรรค์เข้าไปเป็นตัวแทนพี่น้องในสภาผู้แทนราษฎร เพื่อจะสนับสนุนยกมือให้หัวหน้าพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ต่อไปขอบคุณครับ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆยาวให้ว่าที่ผู้สมัครทั้ง 6 คนด้วยครับขอบคุณมากครับ ครับและนี่ก็เราคิดถึงในเรื่องการเปลี่ยนแปลงประเทศไทย ให้ก้าวไกลให้ก้าวหน้าจะก้าวให้ไกลต้องก้าวด้วยกันครับขอบคุณมากเลยครับ